สรุปหลังงานเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด แบบสั้นๆ รุ่นไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันครับ รุ่นแรกที่เราจะไปตัดเกรดกันวันนี้ก็จะเป็น iPhone สิบเจ็ด น้องเล็กสุดแต่เป็นรุ่นที่ผมเชื่อว่าน่าจะขายได้เยอะมากๆ เพราะว่าปรับปรุงมาหลายอย่างมากๆในปีนี้นะครับ จากเดิมที่ใช้ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วกันมาอย่างยาวนาน ปีนี้ครับ iPhone สิบเจ็ด เปลี่ยนมาใช้ขนาดหน้าจอเหมือนเลยกับรุ่น Pro คือ หกจุดสาม นิ้ว อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องตัว refresh rate หน้าจอแฟนคลับของ Apple รอมานานมากครับที่เราจะได้ใช้ iPhone รุ่นธรรมดาที่ได้ refresh rate หน้าจอระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์
Nice.
ในส่วนตัวชิปก็มีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นด้วย จากเดิมที่ใช้ Apple เอ สิบแปด ใน iPhone สิบหก iPhone สิบเจ็ด ก็เปลี่ยนมาใช้ Apple เอ สิบเก้า นะครับ ความแรงเพิ่มขึ้นทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอ แล้วก็หน่วยประมวลผล เอ ไอ อย่าง เอ็น พี ยู ในตัวเขาด้วยนะครับ ในส่วนตัวกล้องนะครับ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดาเนี่ย กล้องหน้าความละเอียด สิบแปด ล้านนะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ มุมมองกว้างสามารถใช้แนวตั้งได้ สอง ระยะนะครับ ได้แนวนอนอีก สอง ระยะ รวมแล้วกล้อง หนึ่ง ตัว คุณถ่ายได้ สี่ แบบสำหรับกล้องหน้านะครับ แต่ที่มันโหดมากๆคือกล้องหลังครับ กล้องหลังจากเดิมที่ให้มาเป็นกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน ซึ่งดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ใช้ หนึ่ง เอ็กซ์ ได้ใช้ สอง เอ็กซ์ ได้ ตอนนี้อัปเกรด Ultra Wide จาก สิบสอง ล้านก็กลายเป็น สี่สิบแปด ล้านนะครับ รุ่นถัดไปที่เราจะมาตัดเกรดกันคือ iPhone Air นั่นเอง จริงแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าจะสร้างกระแสฮือฮาบนโลกออนไลน์มากที่สุดรุ่นหนึ่งด้วยซ้ำไป อย่างแรกเลยที่ทุกคนเห็นกันก็คือเรื่องของตัวดีไซน์ คือสมชื่อครับ บางและก็เบามาก เบาขนาดที่ว่าถ้าเราเทียบกับ iPhone สิบเจ็ด แล้วเบากันแบบคนละเรื่อง กับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือตัวขนาดหน้าจอ ขนาดหน้าจอจะใหญ่กว่า iPhone เริ่มต้นอยู่ประมาณหนึ่ง refresh rate หน้าจอก็เป็น generation ใหม่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีความสามารถในการใช้งานฟีเจอร์ Always on Display เหมือนกับ สิบเจ็ด Pro แล้วก็ สิบเจ็ด Pro Max อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตัวชิป ครั้งนี้ได้ใช้ชิปรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ในส่วนตัวกล้องให้กล้องหน้ามาเป็นความละเอียด สิบแปด ล้านนะครับ ส่วนกล้องหลังอันนี้น่าเศร้านิดหนึ่งครับ ได้กล้องหลังมาเป็นความละเอียด สี่สิบแปด ล้านก็จริง แต่เป็น สี่สิบแปด ล้านตัวเดียว iPhone รุ่นถัดไปที่เราจะมาตัดเกรดกันคือ iPhone สิบเจ็ด Pro และก็ สิบเจ็ด Pro Max นะครับ มันต่างกันแค่ขนาดหน้าจอ อย่างอื่นเหมือนกันเป๊ะเลย ก็เลยเอามารวมไว้ด้วยกันดีกว่า สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด Pro Max อย่างแรกที่คนเห็นกันเลยเนาะ ก็คือเรื่องของตัวดีไซน์ที่เปลี่ยนไป แล้วก็รวมถึงวัสดุที่เปลี่ยนไปด้วย iPhone สิบเจ็ด Pro แล้วก็ สิบเจ็ด Pro Max ครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว แล้วก็ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ส่วนตัวชิปจากเดิมที่ใช้ Apple เอ สิบแปด Pro ปีนี้ก็อัพขึ้นมาเป็น Apple เอ สิบเก้า Pro นะครับ แรงขึ้นกว่าเดิมมากๆ ส่วนแผ่น Vapor Chamber ที่มีอยู่ใน iPhone สิบหก Pro และก็ สิบหก Pro Max นั้น จริงๆ แล้วมันดีมากๆอยู่แล้วครับ แต่ สิบเจ็ด Pro กับ สิบเจ็ด Pro Max นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ iPhone ไม่เจอปัญหาความร้อนเลยในการใช้งานทั่วไป ส่วนการใช้งานกล้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นกันตามข่าวลือข่าวหลุดอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้กล้องเขาจึ้งขึ้นนะ กล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านก็เปลี่ยนมาเป็นความละเอียด สิบแปด ล้านนะครับ คมชัดขึ้น crop ได้ ถ่ายวิดีโอได้เก่งขึ้นมากๆ เหนืออื่นใดต้องรอ test อีกทีหนึ่งว่าเก่งขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนกล้องหลังครับที่ต้องตามยุคสมัยเขานิดนึงเนาะ Android เขาไปกันไกลแล้ว สี่สิบแปด ล้านหลัก สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide และ สี่สิบแปด ล้าน Telephoto ซูมได้ไกลขึ้น ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้เก่งขึ้น